อื่นก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้เราอยู่ในเกม เฮียอะไรวะ Resident Evil หก part ที่ สามจุดหนึ่ง แล้วนะฮะ อ่า ก็อยากตามสัญญาครับ พอ part สามปุ๊บ เราจะเปลี่ยนชุดทันที เห็นไหม คือไม่ต้องสงสัยว่าผมเอามาจากไหน คำตอบก็คือผม เอ่อ ผมไปโหลดโหมดมาใส่ผ่าน Steam นะฮะ แล้วก็ใช้วิธีการ เป็นการเล่นชุดโหมดอีกแบบหนึ่งของ Ada นะฮะ อ่า ก็จะเห็นว่าผมไปโหลดมาใส่ อันนี้ยอมรับ หน้า Ada เปลี่ยนเลย หน้าเด็กเลย โอเค ก็ไปเริ่มเกมเลย ชุด Ada จิลเอด้านะฮะ อ่า ตามสัญญาครับ นี่ครับ ไปทางไหนต่อเนี่ย โอเค ทางนั้น วู้ฮู้ มีอะไรไหม ไม่มีช่างแม่งไปดีกว่าเดี๋ยวคลิปยาว ก็เป็น ที่น่าตกใจสำหรับใครหลายคนนะฮะ ที่เจอคลิป ไม่สมควรที่จะดูหรือไม่สมควรที่จะ มองนะฮะ ก็เป็นว่ากรุณาอย่าโปรดอย่าเอ้ย กรุณาอย่าแชร์อย่าอะไรกันผ่าน เอ่อ ให้เป็นที่น่าข้องใจหรืออะไรเลยนะฮะสำหรับคลิปที่ผมพูดไปนี้ แต่ เป็นว่าผมจะไม่ยุ่งแล้วกัน ริวจะไม่ยุ่งนะฮะ อ่า ก็เป็นน่าสะเทือนใจอย่างหนึ่งของวงการ caster เกมนะฮะ แต่เท่าที่รู้กันว่าอะไร อ่า โอเค ก็นี่ผม เอ้ตัวนี้มันน่าเล่นจริงนะเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย อ่ะแทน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 วู้ฮู้ นี่เอด้า มึงแค่นี้นะ โอ้ ไปดีกว่าครับเสียเวลา โอเค ไปทางไหนต่อ สำรวจให้ทั่วนะฮะ อ่า จึ๊บปุ๊บ อ่า ไม่มีที่อะไร โอเค ติดถัง ก็สำหรับโปรเจกต์ Evil Within นี่ก็ต้องไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าคอมผมยัง เล่นไม่ได้นะฮะ ยัง cast ยังอะไรไม่ได้ก็นั่นไว้ก่อนแล้วกัน ไป คือผมสง คือถามว่าผม อ้าวโห เจอเบย เจอเบย เบย เบยที่หน้า โอ้ย ชิอุ้ยอุ้ย เกือบ เกือบ ควักนี่ก่อนเลย ลูกซอง อัดหน้ามันดี อัด เอาสิ ยัน แล้วก็ โอ้ย โอ้ย แม่ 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 โอ้ยโกงตูดโกงตูดชอบเลยชอบเลยแบบนี้จอชอบเอาเปลี่ยนอาวุธก่อนเอออย่าเพิ่งยายายบอกยายาไอ้บ้าเดี๋ยวก็ต่อยเลยเดี๋ยวต่อยเลยนี่ทำคนไปแล้วเด้ากันไหมเด้ากันไหมไม่เอาแล้วอีบ้าผู้หญิงนะเว้ยสงวนตัวหน่อยเอด้าเออเอด้าเออ อันนี้เป็นแผนที่ในเมืองจีนนะฮะ เอ่อ โอเคเลยอันนี้ปรับสูงนะขนาดปรับภาพแบบโอเคแล้วนะเออ ไปทางไหนต่อ
These are the same kind of soldiers I saw in the sub.
โอ้โห มีอะไรเปล่าไม่มี โอ้ยเฮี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 ยไอ้เฮียนี่แปลงร่างแล้ว โอ้เกือบโดนเกือบโดน เกือบโดนชักลูกก้อน ชักโอ้โหเชี่ย เชี่ยแล้ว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  เอออะไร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 วู้ อะไรอะไรอ่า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 อะไรอืมอืมโอ้ ไอ้บ้าอย่ามาโอ้ยดูมันดูมันทำดูมันทำมันทำอะไรงอกงอกน้ำใสน้องก็จะบ้า โอ้ เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยยังไง ยังไงยังไง sniper elite นะฮะแต่ก่อน เฮ้ยเอ้ยหงายพิธีหนึ่งอ่าเป็นไงล่ะ อ่า ก็ใครอยากเล่นโหมดชุดนี้ก็ไปหาโหลดเอาเองนะฮะอ่าผมไปโหลดใส่ Steam ตัวเองเลยนะฮะลงทุนมาก Steam ของน้องเขาเลยเขาบอกว่าไม่ว่าอะไรเพราะว่าเราก๊อปตัวนี้ไว้แล้วเราก๊อปตัวเกมเราก๊อปตัวชุดสำเอ้ยชุดไว้ก่อนไว้เรียบร้อยแล้วก๊อปใส่เครื่องนะฮะอ่าผมบอกเลยก็ได้อ่ะแล้วผมก็ไปโหลดมาใส่ใส่ใส่แล้วก็เล่น Steam มาเลย แล้วเดี๋ยวพอ part หลังๆผมจะเอามาใส่คืนชุดเดิม ผมจะเอายังไงเนี่ยฮะ โอ้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าอ่าลบลบลบโอ้ปืนลั่นโอ้ยอ้าวได้ ได้เบยอืมอืมได้เลยโอ้ยอะอะไรแล้วอืมงัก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 ใส่ได้ งักงักอืมมันเป็นงักงักมันเป็นจิกบักจิกบัก อืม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 เอาอะไรอะไรอืมอ้าวล้มล้มล้มอืมส้นตีนทับตูดประทับตูดนะฮะอืม โอ้ ตายเหอะ ไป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  มีหาอะไรโอ้แก้วยิงได้ไหม โอ้โหแตกเรียบโอเค
<sighs> Too bad I can't enjoy a night on the town.
เฮ้ย รู้สึกจะไม่สะดุกเลยนะ โหนมเอด้ามันเล็กแค่เนี้ย นี่นมเอด้าเหรอเนี่ยนมเอด้านะฮะอ่า <laughs> ไปทางไหนวะ กูว่าหลงโอเค โอ้ผิดทางผิดทาง ชักลูกก่อนนี่กองกองเจอกล่องก็ต้องเหยียบนะอ่า เหยียบเบยโอ้ไอ้เหี้ยใครสะดุดขากูใครสะดุดขากูวะเออ ไม่รู้ไม่รู้ละไม่รู้เอามีกล่องมีกล่องเอ้ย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 อ่า เออ ควบคู่ควบคู่กันไปควบคู่กันไปอื ไงเงิบ ไงเงิบเอาไงเอ้ยอ่านี่โอ้ โรนัลโดคิกลนไม่ถึง <laughs> ภาคเคียอะไรไม่รู้เออ หยาบคายไร้ยางอายที่สุดอืมอืมยุงเบย อ่าไปไหนต่อ เอ๊ะ โอ้โอ้ตรงนี้มันจะมีเหรียญใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด ชิมิ เหรียญชิมิเหรียญจะอยู่ตรงไหนอ้าวหรือว่ากูเดินเลยมาแล้ว หรือว่ากูเดินเลยมาแล้ว โอ้ยังยังยังอ๋ออ๋ออ๋อยิงอะไรอ๋อประตูนี้ ประตูนี้เหรอ เออเนี่ยพวกไปถีบไม่ได้เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้อ้าวอ้าวอ้าวจัดให้โผล่มา ไม่ไม่แอบ แอบนี่แอบเหรอแอบเหรอเป็นอีแอบเหรออืมตายซะ เป็นอีแอบก็ต้องตายซะ เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยนี่งัดง่างัดหงายไปทีนึงงัดหงายไปทีนึง อะไร เหยียบหัวเลยดิเออ เอาเอาแปลงร่างแปลงร่างจะเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ เอ้ยอ้าว วู้ แค่เนี้ยอ้าวเฮ้ยไม่ใช่แค่นี้แล้ว เอ้ยว่าแล้วไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้า โอ้แอบอ่ะ อะไรอะไรเอเอ เดี๋ยวกูระดมอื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 มเหงยเงือบ ยิงซ้ำยิงซ้ำอืมเฮ้ยนึกว่าตายนึกว่าจะไม่ตายซะแล้วนะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะไม่ตายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะมีซ้ำ เข้าไปไม่ได้อีก ไปเอาประตูนี้โอเค ปื้มไป เหยียบนี่ก่อนเลยหนึ่งสเต็ป อืม โอเคเหยียบซ้ำอืม อู้หูเจออะไรไหม โว้ยจริงทำกูไหมไอ้พวกละเอ้ยพวกสารเลวเอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยอืมอืมอืม อืม มึงทำงี้ได้ยังไงฮะโรนัลโดคิก โอ้โอ้โอเค โอ้เย่นี่ไงเหรียญเจอแล้ว นี่เก็บได้หนึ่งอัน นี่ โอเคอู้เย่จุง ไปทางไหนต่อเนี่ยอ๋อทางนี้ มีอะไรไหม มีแต่เอ๊ะเอ้ยเสียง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 โอ้โห ว่าแล้วว่าแล้วมันคืออะไร ว่าแล้วมึงจะไปไหน อย่ายิงกูนี่มึงจะไปไหนมึงจำอะไรมึงก็จะเออจะมาอ่ะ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 อาจจะอ่ะโอ้โอ้โอ้ เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว อะไรอะไรอะไร งัดไปทีหนึ่ง โอ้โหดูมันยิงดูมันยิงโอ้โอ้ ชักลูกก่อนเออ โอ้ย มันเยอะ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 เดี๋ยวอึ๊บ เออเยอะอ้าวเฮ้ย เออ หงายไปที หงายไปที เฮ้ยไกลพันไกลพันไกลพันเหรอมันจะไกลพันเหรอ อะไรอะไรมึงไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกลุกเบย ลุกเบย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 เกือบไปแล้ว เฮ้ยไปไหน ไอ้จอดอ้าจอดโอ้โหเกือบแล้วเกือบไปแล้ว เอ้ย แปลงร่างแปลงร่าง โว้ ไปโดน เออเออเอออ้าวลูกหมดเอ้ยลูกหมดโอ้โหเกือบโดน เอ้ยมันรู้ไหมมันอันตรายอะฮะ มันอันตรายรู้ไหมรู้ไหมรู้เบยรู้เบย รู้เบยเฮ้อ เอาไงมึงจะเอาไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่า โอเคไปแล้วไปแล้วโว้ชักลูก ไปทางไหนต่อ ทำไมต้องไปทางนั้นวะ อ๋อนี่ไง แล้วก็ขึ้นเชือก วู้ฮู้ ข้ามฝั่งไป เฮ้ย ลุ้นแทบเยี่ยวเยี่ยวเล็ดเลยเฮ้ย อืม อืมมานั่นแหละ อืม เฮ้ยอย่าบอกนะว่า มันคืออะไร แปลงร่างอยู่ในเม็ดได้ยังไงโอ้ กูรู้แล้วว่าอะไร โอ้โห ต้อนรับกูยังดีเลย นี่ เงาง่าย เอาไงวู้ไปแล้ว ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูเป็นจิว จิวนะจ๊ะ โอ้ดูมันตัดโอ้ ไม่เอาไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว บัมแบบนี้คงไม่ทัน โอ้ ไปแล้ววู้ฮู้ โอ้ โอ้ยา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 วู้ฮู้ยายาวู้ฮู้ไปแล้วว้าววู้ฮู้เกือบไป ไปแล้วไปแล้วโอ้จับงาเอ๊บไปแล้ว เอด้าไอเอด้าเอด้าเกือบล่วงเกือบล่วงโอ้ขึ้นมา ขึ้นมาอย่ายอมอย่ายอมแพ้ โอ้อย่ายอมแพ้ ไปอย่าอ่อนแอพังแล้ว ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้เลื่อยมันอย่ามาเงี้ยโอ้ ไปแล้ววู้ฮู้ ไปแล้วว้าว โอ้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 เซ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 ว้าวแมนไอ้ อู้ ปีดแน่งเลย ล็อกอืม ตามสเต็ป ทำอะไรมึงจะทำอะไรกูเมื่อกี้ ไม่ได้แดกหรอกไอ้หนู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกืมชักลูก เอด้านะครับไม่ได้โง่อืมแม่สาวเอด้าว้าว เกือบไปแล้วล่ะ อืม กี้เกือบไม่รอด โอ้ บนนี้มันมีอะไรวะ อ๋อเดี๋ยว ก่อนลงไปเดี๋ยวหนึ่ง ได้เวลาเล่น Sniper Elite ยิ้มหน่อย อืม หน้านี่พัง ไปไง มองหน้า มองหน้าอังหน้า เออ หน้าแหก โอ้โห ตึมเลย มีให้ยิงตึมเลย ยิงให้ยิงตึมเลย เออ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยนี่ มองหน้า ชักลูกก่อน อืม ทำไมมีเสียงกรนเสียงอะไรแถวนี้ ลงไปเลยดีกว่า ฮะอ่ะอ่ะอ่ะอ๋อ หิวหิวหิว
China too now. Look at this mess. The whole world's gone mad.
หิวไปแต่ หิวไปทางไกลหิวไปแต่ไกล ไม่เมินใช่ไหมมึงเห็นกูเป็นอะไร อ้าว เห็นกูเป็นอะไร เห็นกูเป็นอะไรอืม อะไร อืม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 อะไร หมาเมิน หมาเมิน ว้าว โดดข้ามมาฝั่งนี้เลย อ้าว มองหน้า เดี๋ยวกูจัดให้ดอกหนึ่ง เดี๋ยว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 อยู่นิ่งก่อน อยู่นิ่งก่อน อยู่นิ่งก่อน เออ นั่นแหละ อยู่ด้วยกันไม่คานไปทำเหี้ยอะไรทางนั้น ฮะ โลกคานเหรอ อืมอืมอืมมึงอีกตัวหนึ่ง มึงอีกตัวหนึ่ง อืม ชักลูกก่อน แม่ง เดี๋ยวมีอันตราย ความอันตรายมันจะมา โอเคครับ ก็มียาแดงอันนึง อะไรนึง โอเค แถวนี้มีอะไรไหม อ่า ชักลูกก่อน มี มีแก้ว มีแก้ว มีเบย โอ้ มีกล่อง กล่อง น้องกล่อง น้องกล่อง เก็บให้หมด อ่า บาย วู้ฮู้ ขึ้นไป ขึ้นไปทำไมวะเนี่ย อู้ ลงมา เออ ตายดิ โอ้ ยา สมุนไพรสมุนนี่ สิบเม็ด ตาหงใบห่อ นกฮูกุ๊กกู นกฮูยูฮู กิ้วกิ้ว กิ้วกิ้ว ตาย กิ้วกิ้วกิ้ว ไง ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อืม มึงจะเอายังไงวะเนี่ยฮะ โอ้โห ไอ้ทางนั้นก็อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มันไม่เห็นก็ดีแล้ว เดี๋ยวกูแถมฉลากให้ ก่อนบริโภคนะจ๊ะ อืม บึ้ม โอเค โอ้แค่นี้ก็ตายแล้ว ยิงธรรมดาก็ตายแล้ว โอ้ มีกล่อง น้องกล่อง น้องกล่อง เก็บให้หมด โอ้ มีแหลกด้วย อ่า นิดนึง นิดนึงนะฮะ นี่ ไป อือหือ เดี๋ยวคลิปยาวต้องรีบ ไปเกิดอะไรเนี่ยฮะ อู้ เก็บกุญแจ อ่า แล้วก็ไประวังไปได้เองมันมาแล้ว โอ้ อุ้ย อ้าว เวรแล้ว โอ้โห สวัสดีเพื่อนไป แล้วหุย
That wasn't very nice. You shouldn't take things that don't belong to you.
อื มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชักลูกก่อน โอเค เดี๋ยวอ่ามีกลนมีกลศาสตร์ กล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 ไม่ไม่เข้าไม่เข้าเลย เอ้ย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 จะอ๋อหลบได้อืม อืมเอากุญแจกูมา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 ไม่เป็นไรเฮียอะไรเลยโอ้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 ยเชี่ยโอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอุ้ยเกือบไปแล้ว เดี๋ยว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 มึงใจเย็นมึงใจเย็นไอ้บ้า อุ้ยใจเย็นเป็นไหมเนี่ยโอ้ใจเย็นเป็นไหม ต้องการอะไรโอ้โอ้โอ้ โอ้ โหโอ้โหใหญ่เลยเอาใหญ่เลยไปแล้วไปแล้วชักลูกบึ้ม มีระเบิดไหมโอ้โหขอบคุณมากครับระเบิดก็ไม่มีเจ้าเลยสู้เนี้ยอ๋อ อืมโอเค โอเค เออโอเคโอเคได้เลยโอเคเออ เฮ้ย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 แม่งคลั่งคลั่ง คลั่งโอ้โหโอ้เกือบไปแล้วอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง ทะลึ่งแล้วทะลึ่งใหญ่แล้วทะลึ่งใหญ่แล้วทะลึ่งใหญ่แล้วเอา อืม โอ้โอ้อืมอืม เนื้อจะโอ้เกือบไป โอ้โอ้แม่งคลั่งคลั่งแม่งคลั่งคลั่งแล้วคลั่งใหญ่แล้วคลั่งใหญ่แล้ว อ้าวถ้างั้น มีฤทธิ์แค่นี้เองเหรอฮะ มีแค่นี้เหรอไอ้จอนไอ้ ชายไอ้ชายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรโอ้โหโอ้โหไอ้ที่นี่ค้านใหญ่เลยอ่ามึงมารวมตัวกันให้หมดมารวมตัวกันให้หมดเออจะได้ส่งเคราะห์ไปส่งเคราะห์ไป อืมอืม อืมอืมนี่กูส่งเคราะห์ให้ โอ้ อ้าวเฮ้ยโอ้ ไอ้ต้นส้นตีนอืม ทะลึ่งใหญ่แล้ว ทะลึ่งใหญ่แล้วทะลึ่งใหญ่แล้วทะลึ่งใหญ่เหมือนกันนี่มึงเนี่ย โอ้ยเหนื่อย stamina ก่อนเม็ดนึง เออ วู้ เฉยๆนะฮะไม่มีอะไรไปต่อ เอาติดที่อะไรโอเค ไปเอาแล้วกูจะมาวิ่งเล่นทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเออดีเยี่ยมเลย ไขประตู ไปอืมกูใจร้อน กูเป็นคนใจร้อนเดินไป อืม แปลงร่างวู้ขึ้นไปเลย นั่นแหละ เออ อืม นึกว่าจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย วิ่งไปเลยแล้วกันอ่าง่ายดี โอ้โหโอ้โหโอ้โหเย่เย่โอ้ ว้าวขึ้นไปเลยโอ้โห จองเวรกูไม่เลิกเลย
I didn't come halfway around the planet to play games.
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหเกือบไปเกือบไป เฮ้ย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 อ๋อโอเคไปทางนี้ โอ้ไปทางไหนเนี่ย อ่าโอเค โอ้ อึ๊บ เฮ้ยเหรียญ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 นั่นแหละเหรียญ นั่นแหละเหรียญที่ฉันต้องการโอ้ล่วง โอ้โอ้โอ้ มาทางนี้อ่าโอเค เอ้ยโอ้ยผิดทางผิดทาง ผิดทางโอ้โอ้ โอ้จบโอ้เกือบไปแล้ว อึ๊บ โอ้ อยู่ข้างหลังมึงเนี่ยอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยเออเออเออ เออเอาสิเอาสิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกิ้งไปกิ้งมาโอ้ เอาสิเอาสิมึงเจ้าไง มึงเจ้าไงมึงเอาไงมึงเอาไงฮะ ไปแล้วเอด้า อืม มาเลยเจอขาอ่อนกูหน่อยเป็นไง ไงอีตุ๊ด ลูกอีตุ๊ดอีตุ๊ดโอ้ โอ้ไอ้บ้าไอ้บ้า
I guess I could spare a few more minutes from you.
โอ้ลูกอีตุ๊ด อืมเกือบไปแล้วเก็บของก่อนเออ โอ้โอ้ช็อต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 โอ้อ๋อมันได้แค่นี้ มันได้แค่นี้สินะโอ้เกือบไปแล้ว อืม มีระเบิดไหมเนี่ยโอ้ขอบคุณไม่มีเฮี้ยอะไรเลย มีกลก็ได้อะ กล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 ตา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 ว้าวหลบได้ อืม เก็บกล่องให้หมดก่อนเก็บกล่องให้หมดก่อนแล้วทุกแล้วทุกอย่างจะดี ดีที่หน้าดีที่หน้าโว้ หลบได้สไลเลอร์เออเดินเดินเดิน เก็บให้หมดโอเค เงาไงเงาไงอืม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 ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย อืมไม่เป็นอ้าวเวแล้วว้าวโอ้ งานงอก งานงอกโอ้หลบได้อืม อืมเงาไงเงาไงอะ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 คลั่งคลั่ง คลั่งคลั่งคลั่งไปแล้ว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 โอเคกูไม่ยุ่งกับมึงกูไม่ยุ่งกับมึงเก็บให้หมดเออ ไอ้เชี่ยนี่คลั่งคลั่งใหญ่แล้วคลั่งใหญ่แล้วฮะเป็นโรคอะไรเป็นไรชายโอ้โหเกือบไปโดน ไม่โง่พอนะเว้ย เออไอ้บ้าเอาไงไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้เลื่อยไอ้ติดถนนไอ้ติดถนน เฮ้ยเวแล้วเวแล้วเฮ้ยเฮ้ยกดผิด โอ้โหแม่งหลบให้เองเลยโอเคขอบคุณมาก โอ้เกือบแล้ว เออนี่สิเอาสิเออ โอ้โหเกือบกดไม่ทันเมื่อกี้ โอ้โหเมื่อกี้โอ้โห part นี้แม่งโคตรมันเลยอืมอืม อืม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 ยิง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  ไม่เป็นเฮียอะไรเลยไม่เป็นเฮียอะไรเลยเหรอ
Alpha to H Q. We got visual on Ada Wong.
ไม่เป็นเฮีย อะไรเลยเหรอ
We're in pursuit. This is H Q.
เออเอาสิกูก็ทีหนึ่ง ขอ สักทีเถอะ
Ada Wong has been spotted moving down the canal.
เอาสักทีหนึ่งเอาสักทีหนึ่ง
Charlie and Delta teams form a perimeter around Kucheng.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืมเกือบ
Repeat,
โดนเกือบ
Ada Wong has been spotted on the canal.
โดนเกือบโดน มึงข้างอะไรนักหนาไอ้ติดถนน
Well,
ไอ้ติดถนน
guess I'm heading for the canal.
อืมอืมอืม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเวรละเวรละเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย กดไลค์กดไลค์กดไลค์เออเตะเลย
I'm tired of
บ๊ายบาย โอ้ ย่าไปเลยเอด้าโว้โห โอ้โคตรเหินหาวอ่ะ
Almost there.
โอ้ย รอจนได้
Can't wait to meet this mysterious doppelganger of mine.
เดี๋ยวหวังว่าถ้าจะไม่เจอแย่กว่านี้นะเออ ก็แน่นอนนะไม่แย่กว่านี้อยู่แล้วล่ะเออเอด้า ขึ้นไปเลย เออหน้าไม้ เออ เฮ้ยโอ้โห เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดลงมายังไง บึ้มด้วย
Boy, somebody really wants this world to burn.
โอ้ บางทีก็มีผู้ชายทุกก็มีผู้ชายบางคนนะที่ทำตัวอย่างนี้ เอาละครับก็เอาเป็นว่าขอจบ part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเนื่องจากว่าใช้เวลานานพอสมควรอยู่เหมือนกันประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้วผมว่าเดี๋ยวผมจะได้อัพเร็วด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเกมไว้เพียงเท่านี้ครับ See you again แล้วเจอกันใหม่ครับ เก็บกล่องก่อน โอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันครับ See you กัน กันแนวปืน บ๊ายบายครับ ไปแล้วว้าว เว้ บ๊ายบาย ส่องนมเอด้าก่อนบ๊ายบาย
揺れる世界風になびかせ線を引いて流れるような涙敵を指す振り切った想いみなぎる夢すべては今この手で使命果たしてゆく。